เอ่อ
เอาละครับว่าขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยครับวันนี้ เพิ่มสีคุงวันนี้เกม Minecraft ซีรีส์ Single Player Survival เกม Minecraft พี อี ไปครับ นั่นแหละเล่นกันเลย
อืมผมว่า romantic comedy คนไทยก็ยังชอบอยู่ รอบทดีๆน่ารักน่ารัก
เอ่อวันนี้จะมาทำอะไรทำฟาร์มกันมั้ง
ผมต้องการให้ไมค์เล่นหนังใหญ่กับตัวเอง
นี่ก็ลงเหมือง
อืมไมค์ตอนนี้ภาพดูไม่ค่อย romantic comedy เท่าไหร่นะคะ ดูแต่งงานไปแล้ว ดูเป็นผู้ใหญ่มากกว่าที่จะกุ๊กกิ๊ก
อืมก็เพราะเหตุผลนี้แหละ ผมถึงอยากปั้นบทที่เหมาะกับเขา อาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับคนที่เป็นยุคที่สร้างเนื้อสร้างตัวครอบครัวยุคใหม่อะไรประมาณนี้แหละครับ แล้วก็เรื่องบทผมดูไว้กำลัง
นะ
develop กันอยู่ เดี๋ยวไว้ผมจะเอาเรื่องนี้มาคุยในห้องประชุมกันนะครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ
อืม building terrain generating world เมื่อไหร่จะ
โอเคแนน
เข้าเกม Flash
คือยังไงเดี๋ยวให้งานอยู่ ไป follow up มา โอเค
นำ building terrain building terrain โอเคได้ละโดนยังความเลย โดนมันก็โดนมาจริงๆเลยนะ นี่บันได เนี่ย เรามาสร้างห้องเดี๋ยว เอ็ม เราจะมาสร้างห้องตรงนี้กัน โอเคครับ น่าจะตอนนี้ต้องเคลียร์ ผมคือมนุษย์ถ้ำ มืดหรือเช้าเนี่ย ฝนตกครับไม่ออก ฝนตกแดดออกแล้วก็จะออก
ฮัลโหล
ออกไปตัดไม้นิดหน่อยก็ได้มั้ง
เฮ้ย
เสียงฝนก็
ขอสายกับภรรยาแสนสวยหน่อย
ไม่ดังนะเฮ้ยนี่ไง
พอดีตอนนี้เขาไม่ว่างนะมีอะไรก็ฝากไว้กับสามีของเขาก่อนก็ได้
แกะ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 
ก็มันส่วนตัวนะสิ
ฮึบ ฮึบ
งั้นช่วยบอกน้องไปโทรนะ
มา ฮึบมาเด้
แล้วบอกให้เธอโทรกลับมาด้วย
อย่าหนีวัววัว วัวเห็นเพื่อนตายใช่ไหมฮะน้องวัว
โอเค แล้วตกลงขาเป็นไงบ้าง
น้องวัว
พอดีได้ป้าแม่ดูแลดีอ่ะเขาก็เลยไม่ว่างมารับผม
ต้องไป critical critical
อ๋อ โอเค
เอ่อน้องหมูน้องหมูครับ
งั้นเมื่ออยู่โอเคแล้ว แล้วน้องแอนว่างแล้วช่วยบอกให้เธอโทรกลับมาด้วย
น้องหมูครับ น้องหมู น้องหมูต้องตายนะครับ เพราะว่าพี่จะฆ่าน้อง แค่นั้นแหละ ตัดมาก่อนแล้วกัน โอเค เสียงฝนก็อาจจะดังนิดหน่อย แต่ก็ถือว่าไม่ค่อยดังนะ
ค่ะคุณ กินข้าวเหอะ
ถือว่าเสียงฝนก็ไม่ดังมากปานกลาง
เบื่อ
ก็อยู่ใต้ต้นไม้ก็จะบังหน่อย
กินกินไปเถอะน่ะกินแค่พอเหมือนกินยาได้อะ
ผมเบื่อคุณไม่ได้เบื่อข้าว
เอ้า
ก็ ก็วันๆไม่ได้ไปไหนเลยอ่ะอยู่บ้านแต่กับคุณอย่างเงี้ยเบื่อ
แล้วคิดว่าฉันไม่เบื่อคุณหรือไง ทนทนนะเหอะเดี๋ยวก็หายแล้วไป
ไม่ต้องมายุ่ง
โอเคครับ ตัดตัวนี้ไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ค่อยเข้าบ้าน
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหล อืม ผมคาดว่าไม้ไม่น่าจะบอกว่าผมโทรหาคุณ
แล้ว
ไม่ได้บอกจริงด้วยค่ะ
เอา
เออมีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
เอาเอา
ผมอ่านอ่านเรื่องสั้นของคุณ
โอ้ตัวอะไรดี
มันมี
ยังมีตัวอะไรดูมาพอละ
อะไรบางอย่างที่สามารถที่ ทำให้มันเป็นหนังใหญ่ได้
จริงเหรอคะ
แต่อาจจะต้องใช้เวลาหน่อย สะดวกเข้ามาคุยกันไหมครับ
โอเค
สะดวกค่ะสะดวกค่ะ เอองั้นอีกสัก สองชั่วโมงแล้วกันนะคะเดี๋ยวแอมมาเจอค่ะ
โอเคครับ
โอเค ผมแยกนี้ออกไป แล้วก็เข้าไป แล้วก็ต้องไปหาอะไรกิน ซึ่งตอนนี้มีเนื้อหมูอยู่ ก็ใช้ห่านแม่งไปเลยแล้วกัน นะครับ แต่ตอนนี้เราก็จะ มา ทำ pickaxe อีกอันหนึ่ง กินเนื้อซอมบี้ก่อนเลย นี่เปิบเปิบเอาถ่านก่อน
จะไปไหนอะ
ไปข้างนอก
ใครให้ไป
คุณนั่นแหละที่ให้ไป
แล้ว
ก็คุณเบื่อฉันอะไม่อยากอยู่บ้านเดียวกับฉันเบื่อหน้าฉันฉันก็ไปทำงานของฉันดีกว่า แค่นี้นะ
เติบเติบขยายฝั่งนี้ด้วยครับ จะได้ ตรงนี้น่าจะเป็นห้อง ห้องอะไรไม่รู้อะห้องเนี่ย คิดไม่ออก นะต้อง ต้องเอาดินมาเป็นหิน จะได้ดูสวย โอเค ทำไมทำไมทำไปทำไมก็ไม่รู้นะ เพื่อความสวยงาม
โอ๊ยขอโทษค่ะขอโทษขอโทษ
สวัสดีครับ เป็นไงบ้าง
รถติดมากเลยค่ะรอแอมนานไหมคะ
นะผมสั่งกาแฟมาให้คุณมาด้วย
โอเค แล้วก็จะมาขุดดินตรงนี้
แล้วเรื่องของแอมอะค่ะ
ก็อย่างที่ผมบอกมันก็น่าสนใจแต่มันมีส่วนที่แย่อยู่ คอยปรับคอยแก้ไขไปนะอาจจะว่ากันเป็นปี ไหวไหม
คือถ้าไม่ติดว่าแอมเกรงใจคุณนะคะ
เมื่อ
แอมไหวค่ะ แอมสู้
โอเคพังครับ ใช้อันที่เราค้ามาก็ได้
ไม่ต้องเกรงใจหรอกลุยทั้งคู่เลย
อยู่กับ อี พี ที่สามใช่ไหม
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีไหมไหนๆก็มาละ
บอกยังว่า อี พี ที่สาม ไม่รู้ ช่างมัน
เริ่มกันดี ผมยังงงอ่ะ
เหรอคะ
เนี่ย
แต่จริงๆแอมชอบฉากที่เอ่อนางเอกเข้ามาในร้านแผ่นเสียงเก่าๆแล้วก็ได้ฟังเพลงแบบเพลงเก่าๆแล้วก็นึกถึงเอ่อความทรงจำในอดีตชาติอะค่ะแอมว่ามันแบบมันโรแมนติกมากเลยอะค่ะ
นี่
ผมว่ามันโรแมนติกนะแต่ว่าที่งงคือการที่ให้เขานึกชาติ
โอเคครับ
แล้วก็ให้เขานึกอีกชาติหนึ่ง
เก็บอืมเก็บพวกสิ่งที่
ไปในมิติอะไร
ไม่จำเป็น อืม เอาไอ้นี่มาทำนี่หน่อยบล็อกเนี่ย บล็อกเนี่ย เอ่ม เอามาให้หมดเลยล่ะ เอ่มทำให้หมด ไม่ต้องให้เหลือ เพราะว่าเราจะไปทำ ด้านล่างมันสวยงาม
ร้อนเนี้ยถึงจะมัดผมแน่นไว้ทั้งวันก็กล้าที่จะปล่อย
เอ่มรู้สึกว่า
ด้วย Rejoice Wish
แหม
ช่วยให้รอยมัดผมดูน้อยลง และยังนุ่มสลวยมีน้ำหนัก Rejoice
อืมใช้สองอัน โอเค ทำประตูไงครับ ผมประตู เนี่ยอันหนึ่งครับไอ้วัน น้องแปะ น้องคุณน้องเพอร์เฟกต์ นี่ สองบานเลย อืม ห้องนี้จะเป็นห้องแห่งหินแบบ หินแบบดูดีมีอะไร มีระดับ โอเค
งานดีดูมีเสน่ห์
โอเค
ก็ใช่ย่อยเป๊ะครบ
ทุบ
perfect
ทุบ
อ้าวแต่ดันมีรังแค Head and Shoulders เหนือกว่าแชมพูทั่วไปของเรา ช่วยลดรังแคแม้ใช้เพียงหนึ่งครั้ง ลาขาดจากรังแคมั่นใจไม่คัน หมดรังแคก็เป๊ะครบ perfect เลยล่ะ Head and Shoulders ใหม่สูตรผสม Almond Oil สำหรับหนังศีรษะแห้งที่
ดีครับ เอ่อต้องทำให้มันสูง กว่าหัว โอเคเราต้องให้มัน ห้องนี้คือห้องนอน ถัดไปมันคือห้องนอน
โอ้
โอเคครับ
ดูหนังใหม่พรีเมียมแบบ Unlimited แบบนี้ต้อง True ไอ ดี App เท่านั้น โหลดเลย ค่ายไหนก็ดูฟรี พิเศษยิ่งกว่าแค่เปิดเบอร์ใหม่พร้อมสมัครแพ็กเกจสี่สิบ
โอเคครับ ตอนนี้ก็ต้องขุด
แบบรายเดือนหรือเปิดซิมซูเปอร์ไฟแบบเติมเงิน
ขุด ขุดเอาไปเรื่อยๆนะ
กันยายนนี้ก็ได้ดูฟรีพร้อมได้จุใจนานตลอดปี
ขุด
ทีเดียวครบสุด
แล้วก็จะมีหลังคาอีกด้วยนะ
ศัตรูตัวฉกาจของเส้นผมเหรอ
อืม
ก็มลภาวะไงล่ะ
โคตรจะยุ่งบอกเลย
เหม็นเหนียวและแดดกระด้าง เนี่ยผมก็อาจขาดร่วง เราต้องให้ผมดูแข็งแรงกว่านี้ ด้วยแพนทีนสูตรเฉพาะที่ผสานโปรวิตามิน
อืม คลิปนี้เป็นคลิปที่มาเราจะมาสร้างห้องนอน กันนะครับ
ช่วยผมดูแข็งแรงแบบสุดๆ ผมขาดร่วงเพราะมลภาวะเหรอ
นี่ กลัวกัน
จัดการอยู่หมัดด้วย แพนทีนสำหรับพวกเรายิ่งสตรองก็ยิ่งสวย เล่ดาลี่ Double Action คูณสองสดชื่นปกป้องเพื่อฟันแข็งแรง
โอเค แล้วก็จะมาเคลียร์ ได้ฟินด้วยโอเคก็ดี
ง่วงไม่ไหวแล้วมา
จริงอ่ะ
ปิดนะ
อย่าเพิ่งนึงขอแค่เกมก่อนเพอช่วยดูก่อนได้ไหม ครับเดียว
ไม่เปิดปิดไม่น้อยนะเพื่อจะนอน
ทำใจทำใจนอนเลย เฮ้ยเอาไปเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มต้องทำงานระบายสีแล้วเพิ่มมาช่วยเพิ่มได้ไหม
ไม่เอา
อ๋อไม่ช่วยอ่ะ
อื ม
ไม่ช่วยก็ไม่ช่วยตามชม จะให้จะช่วยสักหน่อย
เพื่อบอกป้าไม่ใช่เหรอว่าเพื่อบอกป้าไปแล้วไม่ใช่เหรอเพื่อไม่มีงาน
เริ่มไง ความจริงพวกก็ทำที่ห้องนี้ก็ได้นะเออทำที่ห้อง
หนูก็เอาเรื่องงานอยู่ก่อนได้หนูเรื่องพ่อพ่อ
เพราะว่าเหลือแค่ระบายสีเองงานศิลปะโอเค
ของพ่อก็เหลือแค่ระบายสีอันนั้นที่มาทำ ก็ระบายสีทีหลัง
โอเค ขุดหลังคามาให้รัวๆ ปึ๊บ
ก็จริงนะคะ หิวแล้วเอาอาหารมาเสนอให้พ่อแม่
โอเคโอเคงั้นกลับไปก่อนก็ได้ เรามาเจอกันระหว่างทางเช้าถึงเย็นโอเคไหม
เออ อันนี้ก็ได้ส่วนหนึ่ง มันแบบว่ามันมีกวดอะไรก็ทำให้มันอะไรยุ่งยากแล้วหินเราก็น่าจะไม่พอละเมื่อกี้มีตั้งห้าสิบกว่าอันเหลือนิดเดียว
แอปตัวก่อนนะคะ
สี่ห้า หก เจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่ โอ้ยมีเหล็ก หาไม่ได้ นะครับมาครับมา เร็ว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  เร็วสิ เออ นั่นแหละ มันมีเหล็กอยู่ แต่เราก็ได้เหล็กจากซอมบี้มาหนึ่งอันแล้วนะจาก part ที่แล้วนะ โอเค เอาเหล็กมา เอาเหล็กมา เอาเหล็กจะได้เอาเหล็กไปเผา นะ อืม อืม เอาเหล็กไปเผาก่อน จะได้ทำถังน้ำ ทำฟาร์ม ทำฟาร์ม part หน้านั่น มีเหล็กแปดอันน่ะ โอ้ my god เผาไป ถ่านก็ใช้แปดอันพอดีนะ ก็ใช้ถ่านมันยังไม่สิ้นเปลือง ก็ดี คือผมต้องไปหาหิน หินเนี่ย โอเค ผมก็จะ แยก ผมอยู่ไหน นี่ผมก็จะเอาหินนี้ แล้วก็เอาหินแบบหินแบบ หินหยาบปิด
งั้นอย่าไปเลย
อันนึงเออนอนน้ำไปก่อน
เดี๋ยวเพื่อนนอนหลับผมไปนอนที่ป้า
โอเค ตรงนี้ก็ต้องปิด กบกัน ปึ๊บ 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 โอเคครับ นี้มีอีก เอา เอา ชามันไม่เหลืออันเดียว นี่ไง
ก็ดีครับ ยุ่งยุ่งแล้วก็เหนื่อย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด โอเคครับ แล้วเดี๋ยวจากนี้เราก็จะ
มินไม่เข้าใจแต่ว่ามินต้องการคำตอบที่มินต้องการและที่ต้องการความทรงจำมันอาจจะช่วยได้
โอเค เออข้างบนมันหายมืดยัง
ต่อให้มีแค่เป็นผู้หญิงคนเดียวในโลก มินเป็นแค่น้องพี่
พี่กายพูดให้มินได้ยินชัดๆไปเลยได้ไหมคะ
ขอเองนะ โอเค
โอ้ my god
ทำให้มินดีขึ้น
มันมีซอมบี้ทุกวันเลยเนี่ย
ไม่ได้รักมิน ไม่เคยรัก และไม่มีวันจะรัก
โอ้โอ้ โอ้ my god โอ้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ทำให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้น
โอ้ my gosh
ก็จากจะไปนิวยอร์กสักสองสามปี
นี่ มาดิซอมบี้มาดิมา
พลาดเรื่องของเรา
ไอ้ซอมบี้ เอ็น พี ซี ซอมบี้ เฮ้ยได้เหล็กอีกแล้ว
แค่อยากจะมีความหวังไว้หลอกตัวเอง
เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจากไลฟ์ที่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย เอิมห้องนอนเราก็ได้มาเลยนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายฟิว มาแล้ว